เซาเด้อถ้าสูอยากได้ดี ซุ่มไปลักไก่เขานั่นนะ สู้สิลักเบิดเหล้าเขาจะเห็นดิเดี๋ยวนี้ ลักแล้วบ่แล้วสูไปต้มกินอยู่เถียงหน้าเขาหม้อกับหม้อเขาจานกับจานเขา กินอิ่มแล้วถ้วยจานสูก็บ่ล้าง ทิมไว้เพิ่นเบิ่งยามมื้อเช้ามาเนี่ยโอ้ยผู้ใดเพิ่นก็สิสูนตัว
เป็นศูนย์ศูนย์กูศูนย์ในเครื่องตะผากูศูนย์ในแฟบกูศูนย์ในโลกนี้
หัวนกเข้าอยู่หน้าเพิ่นเนี่ยสูก็รูดเอาเบิดคันว่าสูใส่ต้มไก่สูก็เอาใส่ตะไบก็ได้ดอกหัวนกเข้าสูก็จงไว้ท่าเขาแน่ ว่าแท้มันซุ่มนอนหน้าดีๆเด้อ มือใดมือใดสูก็ลงไปนอนหน้านอนหน้า ดึกมาละห้องอยู่กากกากอยู่ ดมมาคักดมกาวน่ะดมคักคัก
ขยับมีด
บัดย่ำก้นทวงหาว่า ไปไต่หนู ดึกมาละห้องอยู่กากกากอยู่ ดึงคักคักดึงดาวน่ะระวังรถผีสิหลอกสูเมามากคักแล้วไปหาฟังล่ำตัวบัดนี้ มีหมอลำมาบ้านย่ำใดสูไปกวนตะเขา ผู้เฒ่าผู้โถมันปูศาสตร์ว่าสิพาทักหน่อยมาฟังลำก็บ่ได้ฟังก็ย้อนสูนี่แหละก็ตะเลือง บัดย่ำบุญบ้านเพิ่นนะ ถือตะเขาไล่ตีกลับมาเดือดร้อนฮอดพยาบาลเดือดร้อนฮอดพ่อแม่
มันลูกบักไดอีไดเลย มันสอนหยาบสอนมึนตายมันแท้
คำบอกเลยอยากให้พี่ให้น้องเพิ่นยอมรับในตัวสู เพิ่นสิยอมรับจังได สูเฮ็ดหยังเพื่อสังคมกูสิบอกเด้อ คันสูเป็นนักเลงตัวจริงเนี่ยอย่าให้เดือดร้อนไผ ยามมีเรื่องมีปัญหามาเนี่ยรับผิดชอบตัวเองอย่าให้เดือดร้อนถึงพ่อถึงแม่ สิบอกให้ว่า เสือ มันบ่ลองเองแน่ ท่านอยากให้คนยอมรับอีหลีสุกลองตั้งใจทำมาหากินเบิ่งตี ตั้งใจอีหลีเนี่ยเต็มที่เนี่ยบ่เกินปีหนึ่งดอกสู้เห็นหน้าเห็นหลังแท้ๆผู้ใดคิดอิหยังบ่ออกก็ลองขายออนไลน์เบิ่งตีกดติดตามไว้ติล่ะอย่างน้อยๆกดติดตามไว้ความรู้ดีๆเนี่ยก็สิไหลเข้าหัวสู้เองดอกเป็นหยังคือจังกดยากแต่กดติดตามซื่อๆนี่บัดเพจนมใหญ่ๆสู้คือตามดีตายมันแท้ เอากดทำไมกดไว้ทำไม